สวัสดีเช้าวันหยุดในคลิปครับผม นี่ครับข้าวเช้าครับ โจ๊กอาหารธรรมดาเลยครับ เป็นอาหารที่ย้อนรอยนะ เพราะว่าแถวบ้านก็มีขายโจ๊กมาตั้งแต่เด็กแล้วเราก็กินใช่ไหมล่ะ เวลากินโจ๊กทีไรก็จะนึกถึงตอนนั้น เมื่อกี้ก็โทรหาอลิก็ยังแบบงัวเงียง่วง ง่วงอยู่ ก็เลยวางสายก่อนแล้วเราก็มากินข้าว แล้วก็ถ่ายคลิปด้วย
โอเคครับ โอ้วันนี้ก็เป็นวันคะแนน TGAT ออกใช่ไหมวันที่ผมถ่ายอยู่เนี่ย ก็ไม่รู้ว่าทุกคนเป็นไงบ้างนะ เห็นใน Twitter ก็แจกตังค์กันเต็มเลย <laughs> ก็ถ้าใครได้เยอะๆก็ลองไปดูใน Twitter ได้เผื่อมีใครแจกตังค์ส่วนตัวผมของแอลนี่น่าจะได้ประมาณ ทุกวิชารวมกันนะประมาณ 49 ไปน้อยสุดอะคือคณิตไอเนี่ยอันที่สองเขาเรียกว่าอะไรอะคิดอย่างมีเหตุผลหรือเปล่าน่าจะใช่ได้ประมาณ 28 โดนอันนั้นน่ะน้อยสุดเลย น้อยสุดๆแต่ก็ไม่ได้คือเรียกว่าไงไม่ได้ผิดหวังอะไรนะ เพราะเราไม่ได้เตรียมตัวอะไรไปเราไปสอบแบบ ใช้ความรู้ที่แบบที่มีอ่ะไม่ได้ติวไม่ได้อะไรเลยสักวันหนึ่งอ่ะก็แค่ดูว่ามีเรื่องอะไรสอบบ้าง ก่อนวันไปสอบแค่นั้นเลย ก็ไม่ได้ผิดหวังอะไรมากก็ไปสอบประสบการณ์ เพราะเราก็ไม่ได้ เก่งด้านวิชาการนะ ก็ใครเป็นไงก็คอมเมนต์ได้นะ พูดคุยกันได้แต่ตอนนี้ใน Twitter กำลังแบบ แจกตังค์เสียแจกตังค์กันเต็ม <laughs> แต่นี่อยากได้มั่ง เดี๋ยววันนี้ออกไปเซ็นทรัลกันว่าจะไปดูกระเป๋าใหม่ เดี๋ยวไปดูกันครับ
ออกมาข้างนอกครับโอ้โห 2-3 วันนี้มานี่กรุงเทพที่แบบโอ้โหครึ้มมากครับ แต่ฝนไม่ตกนะ เหมือนมันแบบ แต่ไม่ครึ้มเหมือนอากาศหนาวๆแต่ไม่ได้หนาวเท่าช่วงปีใหม่นะ แค่มันมีลมเฉยๆแต่อากาศก็ดีนะดีเลย ไม่รู้ว่ามันจะหมดไปวันที่เท่าไหร่ <laughs> ขอให้หมดช้าๆแล้วกัน แล้วก็พอถ่ายมาถึงวันนี้เนี่ย vlog เนี่ยผมขอบ่นหน่อยพอถ่าย vlog มาถึงวันนี้เนี่ยผมเริ่มรู้สึกว่าการที่ผมถ่ายหน้าตัวเองเนี่ย มันดูสนุกกว่าไม่รู้สิเวลาถ่ายกล้องหลังแล้วมันดูแบบ เป็นเหมือนรายการมากเกินไปผมสังเกตมาในสัปดาห์ 7ในอะไรอย่างเงี้ยพอถ่ายหน้าตัวเองแล้วมันดูเหมือนเราเอาคนดูไปอยู่ตรงนั้นจริงๆก็ไม่รู้ดิเป็นความรู้สึกผมหรือเปล่าถ้าใครรู้สึกไงก็พิมพ์ได้นะแต่ผมว่าจะลองถ่ายหน้าตัวเองให้มากขึ้นเพราะตอนนี้ผมมีวิธีนี้จับกล้องหลังเพราะว่ากล้องหน้าผมอ่ะไอเนี่ยผมใช้ Redmi Pad ใช่ไหมแล้วฟิล์มมันเหมือนเขาบอกว่าติดฟรีให้แต่มันไม่ตรงรุ่นนะแต่มันก็ครอบจอได้เลยก็เลยบอกอ๋อโอเคครับกล้องหน้ามันก็เลยโดนฟิล์มบังไปแต่กล้องหลังเนี่ยก็ปกติเลยนี่เห็นไหม แต่เรื่องไมค์เรื่องเสียงรบกวนในช่วงนี้มีปัญหาอยู่นะเพราะว่ามันอุปกรณ์นะเนาะเราก็ไม่ได้มีทุนขนาดนั้นแต่ก็ทำไปก่อนเดี๋ยวถ้าเพิ่มได้ก็จะเพิ่มครับผมเพราะอยากให้คุณภาพช่องมันยกระดับขึ้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวตอนนี้เป็นท่านก่อนนะครับผมนี่ครับท้องฟ้าครับโอ้โหในกล้องมันอาจจะดูเหมือนไม่ค่อยมีเมฆนะเอาจริงๆมีนะไอ้ที่ฟ้าๆเนี่ยมันคือเมฆปกคลุมหมดเลยนะไม่ใช่ท้องฟ้าโล่งๆนะ2-3วันนี้มันแล้วบวกบรรยากาศแถวบ้านผมแบบนี้มันเหมือนแบบโอ้โหเหมือนเมืองร้างเลย Alice in Borderland นะโอเคครับผมเมื่อกี้ครับเกือบมีเรื่องแล้วฮะโอ้โห จริงๆจริงๆไม่ใช่เรื่องหรอกผมเบอร์เองแอลเวอร์ก็จริงๆเมื่อกี้มี สโมสรฟุตบอลโทรมาแล้วกันคือผมเขาเปิดสมัคร academy ใช่ไหมผมก็ไปลงทะเบียนไว้เพราะว่าเริ่มแรกเนี่ยผมซ้อมอยู่กับสยาม FC แล้วเขาก็ย้ายไปสนามที่มันไกลผมตามไปไม่ไหวก็เลยหาที่ใหม่และลงทะเบียนที่ธนบุรีฟอเรสต์ไว้ก็เลยและเขาก็โทรมาเพราะว่าเขาเปิดแล้วแต่ว่าระหว่างเปิดเนี่ยเขายังใช้สนามที่ไม่ใช่ของตัวเองอยู่นึกออกไหมสนามของเขาอ่ะเขากำลังสร้างอยู่แถวๆบ้านผมไม่แถวหรอกเทียนทะเลแต่มันไปได้ระหว่างนี้ผมก็เลยอ่ะรอเขามาแถวนี้แล้วกันเพราะตรงนั้นอ่ะมันค่อนข้างไกลนิดหน่อยเรายังไม่สะดวกไปก็เลยแต่ผมไม่ได้บอกเขาไงผมนึกว่าแค่ลงทะเบียนก็ไปเมื่อไหร่ก็ได้ อันนี้ผมคิดผิดเองเขาก็เลยโทรไปหาพ่อผมว่าพรุ่งนี้ไปนะเหมือนเพราะว่าลงทะเบียนไปแล้วเอาผมก็เลยเอาอะไรวะระหว่างมาเซ็นทรัลนั่งรถเมล์แบบงงเลยเอ้ยอะไรวะที่ผมโทรมาบอกเนี่ยผมก็ แต่สรุปก็คือผมเคลียร์เรียบร้อยเดี๋ยวเขาย้ายมาตรงบ้านผมแล้วผมค่อยไป ก็คือที่ผมจะไปซ้อมฟุตบอลเนี่ยในคนในยูทูบอาจจะไม่รู้อาชีพที่ผมอยากจะเป็นเนี่ยหนึ่งเลยนะหนึ่งอ่ะคือนักฟุตบอลสองคือยูทูบเบอร์มีอยู่แค่นี้เลยจริงๆและ YouTube ผมก็เริ่มแล้วฟุตบอลผมก็เริ่มแล้วแค่แต่ว่าช่วงนี้มันจะ ยังปรับเวลาการตัดต่อการออกกำลังกาย การนอนดูแลร่างกายตัวเองยังไม่ค่อยดีช่วงนี้ไม่เหมือนที่ผ่านมาแต่จะพยายามปรับไปเรื่อยๆครับผม นี่ครับยี่ห้อนี้ที่ผมอยากได้แล้วก็ดูไว้เดี๋ยวผมขอเดินดูก่อน สีที่ผมเล็งไว้จะเป็นขาวดำธรรมดาเลยนะผมไม่รู้อ่ะช่วงนี้ชอบอะไรที่มัน ไม่เรียบไม่ชอบลายๆสักเท่าไหร่ช่วงนี้อ่ะเดี๋ยวจะดูก่อนให้กล้องดู ก็เข้าอยู่นะดูเล็กๆดิเล็กๆดิครับใช่ครับเพราะว่าอันนี้ดูเล็กดิทัดรัดดิใช่ผมเอาอันนี้ดีกว่าสีดำนะครับ
ดำนะ
ครับผม มาครับตอนนี้กำลังเดินไปดูว่าร้านโฮมบอยจะเปิดตอนไหนเพราะว่าช่องพี่จอร์จพี่อิดสัปดาห์7เนี่ยเวลาโฮมบอยเปิดที่ไหนเขาส่วนใหญ่มักจะไปตลอดผมก็เลยจะไปดูว่าเปิดวันไหนแล้วก็อยากมาเผื่อแบบบังเอิญเจออะไรอย่างงี้ไงเดี๋ยวผมไปดูก่อนรู้สึกว่าอ้าวเขาเปิดแล้วแสดงว่ามันน่าจะไกลบ้านพี่จอร์จพี่อิดเลยไม่ได้มาเนี่ยฮะโฮมบอยสาขาเซ็นทรัลพระราม2ครับผม โฮมบอย ตัวนี้เหมือนอีโก้เลย อีโก้ <laughs> ดูภาพเขาทำกวนมากนะครับ Inside the Imaginary Your Head ก็คือเป็นรูปภาพวาดและกรงเล็บเหมือนเราอยากจะข่วนภาพวาดนั้นหรือเปล่าวะไม่รู้อันนี้ผมตีความเอาเองนะพอไปเห็นงานศิลปะแล้วได้ทำลายมันหรือเปล่าไม่รู้ผมก็ตีความมั่วซั่วเลยเปื่อยขอดูวันโอตอนนี้เจอถูกใจมากครับเพราะผมหาเสื้อสไตล์นี้มาแบบนานมากเป็นเสื้อที่ลายไม่ต้องเยอะมีน้อยแต่ว่าแบบมันน้อยในเยอะอะเท่มาก แล้วก็ขออภัยนะถ้าพูดไม่รู้เรื่องเพราะว่าใส่แมสอยู่เสียงมันก็จะอู้อี้หน่อยผมมองฟังแล้วเสียงมันอู้อี้นิดนึงใช่ไหมล่ะมันได้มาอีกอย่างหนึ่งนะครับเสื้อโฮมบอย กะจะมาซื้อกระเป๋าอย่างเดียวได้เสื้อไปด้วยโอ้โหพอดีผมมาถูกใจตั้งแต่พวกพี่อิดพี่จอร์จถ่ายแล้วแต่ว่ามันยังไม่มีสาขาพอวันนี้จะมาดูว่าเปิดเมื่อไหร่โอ้โหดันเปิดแล้วผมเตรียมงบมาแบบ 2,000 แน่กระเป๋า900กว่าบาทคือมันเหลือใช่ไหมก็เลยซื้อซะหน่อยเพราะผมก็นานๆทีผมจะเข้าร้านเสื้อแล้วแบบเจอเสื้อที่ชอบนะซึ่งโฮมบอยเนี่ยผมก็ว่าเป็นสไตล์ที่ผมชอบนะและไอตัวที่ผมซื้อนี่ก็คือไอตัวที่ผม อะไรวะมันเขียนว่าอะไร Starry Night หรือเปล่าที่แบบเป็นทำลายรูปภาพผมชอบความหมายมันมันดูแบบย้อนแย้งดีมันดูแบบสวนทางดีเหมือนตอนเราไปเคยไปงานพวกศิลปะผมเวลาดูตามคลิปอะผมก็มันสวยนะแต่ใจนึงใจไหมเราก็อยากจะแบบทำลายมันอยากแต่แบบทำไม่ได้แล้วภาพนี้มันแบบมันตรงดีเว้ยมันแบบเห็นแล้วถูกใจอะมันกวนแต่มันจริง ที่เห็นเปลี่ยนชุดนี่ไม่ได้เปลี่ยนวันนะครับ เจ้าของใหม่นี่ใส่ของใหม่นี่ของใหม่นี่ก็ของใหม่โอ้โหซื้อปุ๊บใช้ปั๊บแหมเขาเรียกว่าเห่อของในเรื่องเห่อของ มาเอาข้าวเย็นวันนี้ครับ เป็นไงน่ากินอันนี้เขาจะเสิร์ฟให้ฟรีนะมาเป็นเซ็ตผมสั่งอย่างเดียวกับน้ำเปล่า น้ำขิง น่ากินมากเป็นข้าวผัดเนื้อกระเทียมน่าอร่อยเดี๋ยวผมกินให้ดูผม ขออนุญาตป้อนแค่เนื้อแล้วกัน เดี๋ยว ถึงบ้านแล้วครับดีครับสุดยอดวันนี้ว่าดีเลยอ่ะแบบได้เสื้อใหม่เดี๋ยวถ่ายให้ดูเต็มๆกันอีกรอบถ่ายกับกระจกแป๊บนี่ตรงนี้สกรีนโฮมบอยข้างหน้าเรียบๆดูข้างหลังเห็นไหมเห็นมันก็รีบ พยายามแล้วน่าจะเห็นเดี๋ยวโอเคแล้วก็นี่กระเป๋าใหม่นี่มันนะเรียบๆเดี๋ยวชอบเดี๋ยวช่วงนี้อย่างที่บอกไปชอบขาวดำก็เดี๋ยวต้องไปตัดคลิปต่อแล้วก็ลงเดี๋ยวลง